นะคะไมค์ก็จะมาแนะนำระบบ Smart Home นะคะ ระบบที่สามารถทำให้ชีวิตของเรานะคะ สะดวกสบายขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้ไมค์จะมานำเสนอเจ้าตัวระบบ Smart Home แล้วก็สาธิตการใช้งานให้ดูนะคะ ว่ามันสะดวกสบายกว่าที่เราคิดนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะไมค์ก็เดินเข้าห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าไฟนะคะปิดอยู่ทีวีดับอยู่นะคะ พัดลมไม่ได้เปิดไว้นะคะไมค์จะใช้คำสั่งด้วยเสียงกับเจ้าตัว Google Home ตัวนี้นะคะ ที่ไมค์ติดตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ให้เปิดอุปกรณ์ทั้งหมดในห้องนอน โดยใช้คำสั่งเริ่มต้นที่ว่า Hey Google เปิดอุปกรณ์ทั้งหมดในห้องนอน นี่นะคะตัว Google นะคะก็จะรับคำสั่งของเรานะคะ
โอเค กำลังเปิดสามอย่าง
ที่เราติดตั้งไว้จะมีเป็น สาม ตัวนะคะ จะเป็นพัดลม ทีวีนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ที่จะถูกเปิดและปิดสามารถสั่งใช้งานได้นะคะ โดยเจ้าตัว Google Home ระบบ Smart Home นะคะ ก็จะมีทั้งหมด ระบบ Smart Home ทั้งหมดที่มาติดตั้งในห้องตอนนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์แรกก็จะเป็นเจ้า Google Home ตัวนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าสวิตช์ Wi-Fi นะคะ ที่จะแทนสวิตช์ทั่วไปดูจากซ้ายมือกับขวามือได้เลยนะคะ นี่คือสวิตช์ทั่วไปกับสวิตช์ที่เราจะใช้ในระบบ Smart Home นะคะ ที่จะสามารถสั่งในเมื่อเราไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์โทรศัพท์ แล้วก็สั่งให้ปิดไฟในห้องได้นะคะ ที่มีการติดตั้งไว้นะคะ โดยใช้สวิตช์ Wi-Fi นี้นะคะ แล้วก็จะมีเจ้าตัว Infrared Remote Control นะคะ ที่จะใช้สำหรับการติดตั้งนะคะ อุปกรณ์ที่มีรีโมท เช่น โทรทัศน์นะคะ หรือว่าแอร์นั่นเองนะคะ ทุกคนต่อมานะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัว Smart Plug นะคะ จะเป็นตัวปลั๊ก Wi-Fi นะคะ ที่ไว้เสียบกับอุปกรณ์ที่มีสายเป็นปลั๊กแบบนี้นะคะ เพื่อเชื่อมการใช้งานให้กับระบบ Smart Home นะคะ ที่เราจะสามารถสั่งคำสั่งปิดเปิดได้นะคะทุกคน